สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกท่าน วันนี้นะคะ เรามาเจอรถสวยๆอีกหนึ่งคันค่ะพี่ๆค่ะโฉมหน้าสวยๆแบบนี้ค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับ Toyota a t i v นะคะคันนี้เป็น 1.2 ตัวสปอร์ตค่ะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆ สภาพดีๆ ราคาว้าวๆผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองในเรทฟรีดาวน์สามารถดูคลิปเต็มให้จบนะคะ แล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะ บอกเลยเครื่องยนต์แค่ 1,200 ซีซีแต่แรงมาโคตรเยอะ แล้วแรงด้วยดีด้วยเครื่องประหยัดด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆ สภาพดีใช้งานแบบน้อยๆ แบบนี้ราคาเบา 459 เท่านั้นเอง สนใจนะดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิวรถมือสองเกรด A ค่ะ แล้วเจอกันอีกหนึ่งช่องค่ะพี่ๆค่ะอิวโตโยต้ามือสองนะคะ ใครที่สนใจมองหารถสวยๆ สภาพดีเกรด A แบบนี้พี่ๆค่ะ วันนี้จัดเพิ่มเติมมา อัปเดตให้อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับโตโยต้า Yaris โฉมหน้านี้บอกเลยว่านะคะ ค่อนข้างที่จะขายดีและเป็นที่หมายตาป้องเนาะต้องใจนะคะ เป็นที่หมายปองของหลายๆ คนเลย ใครนะคะที่ชอบรถประหยัดน้ำมันชอบรถประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็เป็นรถอีโคคาร์แบบนี้ แนะนำคันนี้เลยพี่ๆขา ATIV ตัว 1.2 สปอร์ตค่ะ ใครที่ชอบรถสีขาวแล้วไม่อยากใช้ตังมาวางงบดาวนะ คันนี้นะคะไม่ต้องดาวบัตรประชาชนเพียงใบเดียวค่ะพี่ขาสามารถนะคะ รับรถกลับบ้านได้เลยภายใน 1 วันค่ะ รถคันนี้นะคะใช้งานน้อยมากนะคะพี่ๆค่ะอ่ะเรามาดูข้างในเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะคันนี้นะคะเป็นปี 2023 ใช้งานเพียง 25,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคา 459,000 บาท warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่ยังเหลือๆเลยค่ะคันนี้นะคะน้องๆ ป้ายแดงแต่ประหยัดราคาลงนะคะ ประมาณ 200,000นะคะคันนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ หรือนะคะกำลังมองหารถให้ลูกให้หลานหรือว่าจะเพิ่มเติมนะคะ มาใช้นะคะในบ้านนะคะ ในครัวเรือนนะคะ พี่ขาแนะนำอีกหนึ่งคันนะคันนี้บอกเลยสภาพดีมากนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้เก็บงานอะไรแบบเยอะๆเลยคันนี้นะคะ เต็มที่ก็แค่รอยสะเก็ดหินค่ะนะคะ มาดูใกล้ๆดิพี่ขาอย่างว้าวเลยนะคะ ไฟหน้าไฟตานะคะ พี่นี่ คันนี้รมดำข้างในมาให้แล้วนะคะ เส้นสายเป็นแบบ LED มีมาแล้วให้ครบนะคะ หลอดไฟเป็นแบบนะคะ หลอด LED ค่ะพี่ขาหูรุ่นใหม่ หน้านี้นะบอกเลยสวยมากนะคะ โดยส่วนตัวที่บ้านนะมีใช้อยู่หนึ่งคันนะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวสมาร์ทแต่เป็นโฉมหน้านี้แหละค่ะ เพราะว่าน้องสาวเป็นคนใช้เนาะบอกเลยนะ ข้างในนี่สวยมากนะคะ แล้วก็ใช้งานดีนะคะ เหยียบนะไม่ใช่อืดนะคันนี้ไม่อืดนะคะ พี่ๆค่ะแรงม้าเกือบ100แรงมันจะอืดได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่นะคะมองหารถอีโคคาร์แล้วกลัวว่ามันจะอืดคันนี้บอกเลยไม่อืดนะคะ เมื่อขับไปได้รอบแล้วพี่ๆขาเหยียบปรื๊ดเหมือนกันนะคะใคร ที่ บอกว่า เราอ่ะต้องการหารถที่ประหยัดน้ำมันน่ะแล้วไม่อยากได้รถที่มันปีเก่ามากคันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พี่ขาเนื่องจากว่านะคะบางทีเราอาจจะมีรถที่เป็นรถที่ segment ที่ใหญ่กว่านี้นะคะแล้วนะคะใช้งานแค่เขาคันเดียวแล้วก็มีการใช้งานเยอะนะคะในส่วนของการดูแลนะคะการ maintenance หรือว่าในตัว budget ของการเติมน้ำมันมันอาจจะแบบ สูงก็ได้ถ้ามีคันนี้ไปแบ่งเบาอาจจะติดใจคันนี้ก็ได้อ่ะเราไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดนานค่ะพี่ขานะคะเกริ่นๆไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยพร้อมด้วยมาดูสภาพรถคันนี้สีขาวนะคะพี่ๆขาขาวจากโรงงานนะขาวแท้ขาวเดิมจากโรงงานนะคะแล้วก็ตัวไฟใสๆเนียนกริบนะคะไม่ได้มีแบบว่า คราบของเหลวนะคะหรือโทษทีไม่ได้มีแบบว่าคราบเหลืองนะคะหรือว่ารอยแตกลายงานะคะไม่ได้มีนะคะในส่วนของไอน้ำมาให้เลยเหลี่ยมสีคมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ อย่างชัดเลยลักยิ้มไม่เห็นเลยนะคะตัวฟิล์มนะคะติดมาให้รอบคันพี่คะใช้งานได้ยาวเลยคันนี้รับรอง5 ปีไม่ต่ำนะคะในตัวของฟิล์มนะคะด้านข้างค่ะรอยต่อระหว่างกันชนค่ะพี่ขาไม่ดุ้งไม่อ้านะเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะตัวยางมาพร้อมกับตัวรถลายแม็กนะคะสี two-tone นะคะปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ยังรองรับนะคะถ้าใครนะคะที่ต้องการที่จะไปเพิ่มเติมในส่วนของ ตัวไฟตัดหมอกนะคะ สามารถเพิ่มเติมได้นะคันนี้แล้วก็กระจังหน้านะคะ แผงกระจังหน้านะ ไม่มีหักนะคะอยู่ครบทุกที่เลยนะคะเลขทะเบียนสวยด้วยโลโก้นะคะชัดๆเลยคันนี้นะคะใครสนใจนะสอบถามรายละเอียดทักเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เป็นเบอร์ส่วนตัวเจอคลิปตอนไหนโทรได้ตอนนั้นค่ะพี่ๆขานะคะ ส่วนวันนี้นะเรามาดึกต้องขอประทานอภัยนะถ้าอยากดูสภาพด้านในนะคะอยากดูด้านในอยากดูเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยสามารถทักสอบถามเข้ามาได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ add มาได้เลยนะคะวันนี้มาค่ำเนาะเป็นวันหยุดนะแต่ก็มาอยู่นะวันค่ำมาอัปเดตรถสวยๆให้นะคะพี่ขากลัวที่แบบว่ามันจะหมดก่อนฤดูนี้ทำไมขายรถดีก็ไม่รู้นะคะขายดีขึ้นทุกวันทุกเดือนเลยพี่ๆขาเพราะฉะนั้นลูกค้าอิ๋วนะคะพี่ๆ FC อิ๋วนะคะจะต้องทันนะจะต้องทันรถสวยๆนะอ่ะวนมาด้านหลังกันบ้างค่ะตัวไฟนี่สวยมาก ด้านท้ายนะบอกเลยนะเปิดเข้าไปนะช่องใส่สัมภาระนะอย่างกว้างเลยคันนี้คนเข้าไปอยู่ได้หนึ่งเลยนะคะแต่อย่าเข้าไปอยู่นานนะไม่ดีนะเส้นสายนะคะของไฟท้ายนะคะนะมีรมดำมาให้แล้วด้วยนะคะตัว LED ขีดเส้นสายสวยๆนะคะใสๆเนียนกริบแบบนี้คันนี้นะคะมีสเกิร์ตมาให้แล้วนะคะรอบคันพร้อมด้วยกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วก็พบเซ็นเซอร์หลังยังไม่มีนะเดี๋ยวไม่เป็นไรอยู่แถมให้นะคะในส่วนของตัวเส้นไล่ฝ้าค่ะพี่ขา สามารถใช้งานได้ปกติทุกเส้นเลยนะคะครีบฉลามนะคะ มีมาให้แบบครบแล้วคันนี้ไม่ได้เอามาหลอกนะ ไม่ใช่ครีบหลอกนะครีบแท้ๆนะคะ มาจากโรงงานเลยคันนี้นี่ทุกอย่างระบบของตัวรถนะคะ เป็นแบบระบบปรับพับไฟฟ้าหมดเลยในส่วนของตัวกระจกแล้วก็ด้านในนะคะ มีหน้าจอให้นะคะ พี่ขาหน้าจอนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันให้แล้วค่ะคันนี้นะคะ ตัวเบาะค่ะ ตัวเบาะเป็นสีดำนะ ภายในเป็นสีดำพี่คะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบแล้วนะคะ อยากดูสภาพสวยๆสภาพด้านใน ว่าจะสวยจะงามขนาดไหนพี่ขาสามารถทักเข้ามาได้เลย อยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถซื้อได้ออกได้นะคะรถสไลด์มีบริการนะคะ ในเรื่องของทำสัญญาจัดไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยพี่เตรียมเอกสารไว้ที่บ้านเลยนะคะ ขอแค่นะคะ ตอนนี้ไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรนะพี่ทักเข้ามาได้เลยนะคะซื้อท่านเดียวจบนะคะท่าน รายได้ของคันนี้ ซื้อท่านเดียวรายได้ขอเป็น 18,000 บาทขึ้นไปนะคะ18,000 บาทขึ้นไปซื้อแบบชิวๆง่ายๆคนเดียวเลยนะคะ รายได้รับรวมนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ รถคันนี้บอกเลยสภาพดีช่วงล่างแน่นหนึบแน่นอน 100% นะคะแล้วก็นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน เลขเครื่องพี่สามารถมาเช็คได้ค่ะ ตรงกันกับเล่มทะเบียนสามารถต่อภาษีพรบได้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะ หรือถ้าใครบอกว่าอยากต้องการที่จะมา test นะคะ มาทดลองมาได้เลยนะคะ มาหาอยู่ได้เลย ติดต่อหาอยู่ใต้ที่เบอร์ 0987067324 นะคะหรือนะคะมาหาอิ๋วแล้วบอกว่ามาหาเซลล์อิ๋วนะมาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะพี่ขานะคะอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะนะคะ อย่าลืมนะ ทักสอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะคะ ดูด้านนอกด้านในรถรุ่นนี้สเปคนี้ตอนนี้กำลังขายดีนะคะ มีทั้งนะคะตัวสปอร์ตตัว smart นะคะ แล้วก็ตัวท็อปนะคะ พี่ขามีครบๆเลยนะคะ อยากได้รุ่นไหนนะคะ ทักเข้ามาได้เลยเมื่อเห็นคลิปนี้สามารถโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่จำเป็นเฉพาะคันนี้นะ ชอบคันไหน ชอบคันอื่นก็สามารถทักเข้ามาได้เหมือนกัน ทักมาได้เช่นกันนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรสอบถามกันเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ รถสไลด์นะคะ ไปถึงหน้าบ้านจริงๆ พี่ขามีการติดตามผลงานนะคะ อยากดูนะคะ อยากเห็นรถนะคะ อย่าลืมเข้ามานะ โทรหาอยู่ได้เลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วอย่าลืมให้กำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นการนะคะ ให้กำลังใจและไม่ให้ ตัวเองนะคะ พลาดเมื่ออิ๋วอัพรถสวยๆที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันทั้ง 3 ช่องนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ